เราอยู่ที่อำเภอศรีสำโรงนะคะ นี่พี่อ้อนะคะ ศรีสำโรง พี่ชมพู่เกิดที่นี่นะ โรงพยาบาลศรีสังวรค่ะ นี่โรงพยาบาลอยู่นี่ ศรีสังวร เป็นคนสุโขทัยนะคะ แต่แม่มาคลอดที่ศรีสังวรนะคะ เกิดกับหมอภูมินะคะ อันนี้เกิดโรงพยาบาลสุโขทัย
นี่เกิดเมืองเก่าแม่บอกว่าไม่ใช่แม่บอกเกิดใต้ถุน
มันกล้วย
พอคลอดปุ๊บตกใต้ถุน
พี่โอ
จริง
เกิด
แม่บอก
พี่โอ เกิดโรงพยาบาลบ้านกล้วยนะคะสุโขทัยอำเภอเมืองนะคะ
แม่บอกว่าเกิด ปุ๊บตกใต้ถุนเลย เขาชอบแกล้งเด็กสมัยก่อนกันนะครับบอกว่าเด็กที่เกิดนะพอคลอดปุ๊บตกใต้ถุนเลย
เก็บไปถังขยะ
ใช่แล้วเก็บไปจากถังขยะ
จากบ้านหลุมค่ะ
อย่างซ้ายด้วย เขาบอกว่าเด็กอย่างซ้ายนะครับเพราะเราจะดำกว่าคนอื่น เราจะดำกว่าคนอื่นพี่น้องขาวหมด เราดำมีคนเดียว
พี่น้องพี่โอชื่อพี่สาวชื่อเจ๊งวงนะคะ นะคนจีน 100% นะคะดูชื่อสกอน
พี่ขาวโบ๊ะพี่ชายขาวโบ๊ะ
พี่ชายชื่อพี่โตนะคะ น้องชายชื่อพี่โอนะคะ
น้องชายชื่อรอนนี่ครับ รอนนี่โอซิลิแวน
ไม่กินนมหวานมา อ้าว
อร่อยนะขนมหวานนะแต่ว่าเราออกกำลังกายเนาะตอนนี้ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับคนออกกำลังกาย พอออกกำลังกายจัดๆแล้วลองมากินขนมหวานนะโอ้โหร่างกายต่อต้านมาก รู้สึกมึนหัวเลยนะครับเพราะว่ามันเหมือนแบบเราไม่ได้กินของหวานนานนะฮะ บอกเขาท่าดีเนาะการออกกำลังกายทำให้เราอดหวานไปโดยปริยายนะครับข้อดี ดีจริงครับ
แต่ว่าพี่ชมพู่
ไม่ยอม
ขาดหวานไม่ได้นะคะ โอเคบ๊ายบาย